เอาละฮะหลังจากที่มีคนค้างคากับ Zephys jungle นะฮะ ก็จะมาลุยใหม่นะ รอบนี้อัดนอกสถานที่นะครับ ก็เลยอาจจะพูดไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะ ลุยกันเลยดีกว่าครับ ลุยแบบคนเดียว <laughs> หาห้อง normal หาห้อง normal ป้าบ มาเบจิต้าเลยกู เดี๋ยว เราจะเล่น Zephys นะครับผมป้าบ ว้าว เท่ที่สุด Zephys jungle นะ ไปชุดมูลที่หนึ่งลุย ระหว่างรอ โอเค เริ่มแล้ว รอบนี้น่าจะได้ jungle สมพรปากเราครับ พุ่งปุ๊บโอเค เดี๋ยว เรามาที่ blue ก่อนนะฮะ เสียงเกมดังไหมป้าไม่รู้เหมือนกัน ขอปรับเสียงลงนิดนึงนะ SFX ระดับเต็มเลยอะ ลงเยอะๆเลย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมันเสียงเกมดังเกินนะแล้วรอบนี้อัดนอกสถานที่ด้วยกลัวแบบท่านผู้ชมไม่ได้ยิน โอเคครับ เริ่มจากบูนะ ปั๊บ แทง ปุ๊บ ตี smite โอเค รอ cooldown ไม่ต้องเดินตีด้วย เห็นแล้วมึนอะไรอย่างนี้ ต้องขออภัยครับ จะได้หัดไคครับผม โอเค ได้มาแล้วนะฮะ รู้สึกว่าตรงกลางจะดันได้นะ พุ่งเล่นเลย โอ้ย รีบอ้อมมาเลสนะครับ รีบอ้อมมาเลส มังกรจะเกิด พุ่งปุ๊บ โอเค ปุ๊บ แทง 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 smite บับ มังกรจะเกิดในอีก 30 วินาทีนะครับ โอเค แทงปุ๊บ เรียบร้อยครับ อัพท่าหนึ่งนำนะผมอะ เฮ้ย มีเรื่องว่าตรงเนี้ย วิ่งมาเลย วิ่งมาเลย อ้อมก่อน อ้อมก่อน เรามีเลสด้วยครับ อาจจะฆ่าได้ พับ พับ แทง เรียบร้อยครับ 1ศพได้ขวานมาแล้วนะฮะ จัดว่าเด็ดเลย เหลืออีก 3 วิครับ มังกรเกิด รอฆ่ามังกรเลยนะฮะ แทง พับ พับ เสียบ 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 โอเค รีบฟัน รีบฟัน แทง เสียบ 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 smite ปับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้อันติมาแล้ว ถอดรองเท้าต่อนะ เฮ้ย เจอบัตเตอร์ฟลายว่ะ เช็คเลือดมันก่อน เยอะไหม โอเค เฮ้ย ได้นะ ตุ้ม โอ้โห ไม่ถึง เสียดาย โอเค โอเค พอ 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 ตรงกลางครับ มากลางแทน อ้าว กลางนี่เหยื่อแน่ๆ ตีแทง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 ตี smite ตี ตีพุ่งปั๊บโอเค โอเค โอเคเสียบเรียบร้อยโอ้โหเพื่อนเกือบตายอ่ะ ดีนะ save ทันโอเคต่อไปไปเอา blue นะครับ เพราะว่าเราต้องเป็นตัวที่ใช้ mana นะฮะเลยต้องคอยเก็บตลอด ulti ใช้ได้ใช้เลยครับ เพราะว่า cooldown มันเร็วฮะเกมนี้ โอเคต่อไปก็เช็คบนเป็นไงบ้าง เลือดเต็มอยู่นะฮะไม่ไปนะครับเสียเวลา ไปเอาเลสต่อ พุ่งปับปับเสียบ แทง smite เกือบตายแล้วแป๊บเดียวเห็นไหม โอเค ขึ้นไปบนนะ รู้สึกว่าข้างบนจะมีเหลืองแล้ว เช็คเลือดโอเคเพื่อนเราตายแน่เลยวะ นั่นไงจริงด้วย สินเฉามันเลือดเหลือน้อยละ zanis พับ เรียบร้อยครับผมโอเค หัวต่อจะไปกลัวหัวต่อมาหน้ามันหมดมาหน้ามันหมดมาหน้าหมดนะฮะเลยสู้เนี่ย smite ก่อนครับ slow โอเคแทงแทงแทงพุ่งแทงแทงเรียบร้อยครับผม โอเค เราก็ฟาร์ม creep ไปเลยเพราะว่า creep มันมาพอดีฮะ จะได้ไม่เสียดาย เอาป้อมไปเลยนะครับ โอเคตี รีบตีรีบเอา จะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ เรียบร้อยปึ๊บเอา ulti สิ่งที่เราจะเอาต่อไปก็ blue นะครับเอา blue อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า blue เกิดแล้ว จำได้ใช่ไหมฮะ blue หมดก็ให้มาเอาต่อ blue หมดคือ blue เกิดนะครับจำไว้นะฮะ ตอนนี้เราพี่เล่นอยู่ที่ทำงานนะก็เลยแบบเสียงแบบเวลาอาจจะแตกต่างกว่าเดิมเยอะเลย กลัวเสียงเบาเหมือนกันโอเคมาดูดิเป็นไงบ้างโอเคเอาไม่ได้นะเอาไม่ได้ เมาเลสบ้านมัน เลสบ้านมันก็ไม่อยู่นะฮะเอาตัวน้อยก็ได้ โอเค บนมีเรื่องเยอะ ขึ้นหันไปเช็คโอเคครับศัตรูเหลือเลือดครึ่งหลอดนะ พี่ว่าเอาไม่ได้ว่ะ เอาไม่ได้ก็อย่าไปเสียเวลาครับผมไปดูเลส โอเคเอาเลสบ้านมัน ครับ เรียบร้อยปั๊บโอเคได้เลสมาแล้ว เจอ zanis แวบๆนะฮะอาจจะดักกันในป่า นั่นไง ทำอะไรไม่ได้ก็ฟาร์ม creep นะครับเพราะว่าเราจะเก็บ stack ของขวาน โอเค
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
มารอบนี้เพื่อนมาเยอะนะฮะจัดต้องจัด แทงเสียบเรียบร้อยนะครับ โอเคแทง พุ่งปั๊บไม่ถึงโอ้โหแม่ง smite โอเคได้แล้วครับ ตายแน่นอนตายแน่นอนเสียบเสียบเสียบแทงเรียบร้อย โอเค ulti ไป creep เลย พุ่ง เฮ้ยอย่าแย่งนะอย่าแย่งนะให้แย่งไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องเก็บ stack เอาบอสเลยนะครับเพราะว่าศัตรูตายไปเยอะแล้ว ulti ไปเลยตูมอย่าไปสนครับผมเพราะว่า ulti มัน cooldown เร็วท่าหนึ่งเห็นไหม ชิลมากแทง smite บับ บับ บับพุ่งออกได้เลยโอเค บูต่อนะครับตึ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 บแทง ใช้ skill ไปเลยครับไม่ต้องกลัว mana หมดเพราะว่าเดี๋ยวเราได้บูมามันน่าจะเด้งเหมือนเดิม โอเค กดยานะฮะ ขึ้นไปบนเลยขึ้นไปบนเลย เพราะว่าป้อมบนมันจะแตกละ รอมันเข้ามาก่อนนะ โอเค ปั๊บแทงเสียบเสียบพุ่ง พุ่ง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  smite แทง โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย ulti ตึ้มตึ้มเรียบร้อยครับสองศพ
Double tap.
เสียบเสียบแทง เล่นไม่ยากนะตัวนี้พี่ชอบแต่ว่าไม่ได้ซื้อไว้ฮะ ชอบเพราะว่าอย่างหนึ่งแล้วมันเท่ครับ แล้วมัน skill โกงฮะยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกโคตรบ้าเลยตัวเหี้ยเนี่ย แทงแทง แทงโอเค เอาเลส smite เสียบ แทงโอเค เหมือนเล่นอยู่คนเดียวครับแต่เล่นอยู่คนเดียวแล้วมันแบบทำให้ทีมชนะได้ก็ถือว่าดี
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยแย่ง creep ด้วย
An ally has been defeated.
ป้อมต่อป้อมต่อ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางกันนะฮะเล่นนะคอยดู minimap ตลอดก็พอแล้วครับ
An ally has been defeated.
ชนะชิวๆเลยเกมนี้
Your team has destroyed a tower.
ปึ๊บ มันมากันเยอะแล้วครับหนีอย่างเดียวฮะอย่าไปสู้ ตัวเรามี skill หนีฮะ ulti ก็หนีได้ครับ ไม่อยากสู้ ถอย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 บอกเพื่อนให้ถอยนะครับ บัตเตอร์ไฟเล่นให้ดูแล้วนะครับว่า damage มันแรงมากครับเหลือเลือดครึ่งเดียวก็ห้ามประมาทฮะมันแรงเกิน แทง เสียบเสียบตีตี smite เรียบร้อยโอเค เอาอีกชุดหนึ่งก่อนเพราะว่าเลือดเรายังไม่พร้อม โอเคขึ้นไปบนต่อนะครับเลือดเยอะขึ้นแล้วโอเคหมอบที่เดิม รอจังหวะรอจังหวะ โอเคจังหวะนี้แหละมันมีเกาะไฟนะฮะพอเราหวดมันปุ๊บป้อมจะตีดังทันที นั่นแหละ นั่นแหละเรียบร้อย
Legendary!
พุ่งนะครับแล้วก็ติถึงปั้มเรียบร้อยเห็นไหม
Enemy has been defeated.
ทำไม แทงโอเคเล่นง่ายครับตัวนี้
Double tap!
ชิวๆไล่คอนสโลมาแล้วรอบนี้ตีใครก็เหมือนเราไม่ได้
Tap!
โอเคขึ้นไปต่อ เดี๋ยวไว้จบเกมจะให้ดู item นะเพราะว่าอันนี้ไปวิจัยมาใหม่ครับ item จะไม่เหมือนกับในคลิปที่แล้วนะครับ โอเค เอาเลสนะฮะเอาเลสเพราะว่าเลสหมดแล้ว จำได้หมดนะจำได้หมดนะสอนมาแล้วนะ โอเคโอเคแท่งเรียบร้อย มันมากันป้อมฮะก็ยังไม่เอามาเอาคีปต่อ smite ครับเรียบร้อยใช้ไปเลยครับ smite เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลา โอเคเราไปเอามังกรนะฮะ เล่นเหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะ ตั้มตั้มแทงแทงตีเสียบโชะโชะแทงแทง เสียบโชะโชะแทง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 โชะเสียบ เรียบร้อยครับต่อไปเอาบูครับเหมือนเดิม อันตีไปเลยตูมตูม ประหยัดเวลาครับผมแทงแทง smite เรียบร้อย ขวานเต็มแล้วฮะตอนนี้ เทียบโอเคกดเลือด เบิบตังเยอะมาก ออกขวานใหญ่ไปเลยนะครับ เช็คเพื่อนเป็นไงบ้างโอเคไปช่วยเพื่อนบ้างแล้วจังหวะนี้
Ultimate!
โอ้ยกดผิดโอ้โห โอ้โหโอ้โห
An ally has been defeated.
แทง เอาเสียบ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 โอเคพุ่ง
An enemy has been defeated.
ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเสียบ
Legendary!
ไหมตีเรียบร้อยโอเค จบเกมได้ไหมจบเกมได้ไหม เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว รอบนี้เป็นการวิ่งป่าแบบว่าชัดเจนมากเลยนะคิดว่าคงเข้าใจกันนะฮะ คือแบบ วิ่งเหมือนวิ่งคนเดียวครับเล่นคนเดียวในเกมเลยเนี่ยแคปไว้ก่อนปึ๊บเอาไว้ทำภาพ background เย่ Legend โหสกอร์สวยมากครับผม 12-01 ก็เดี๋ยวพาไปดูไอ้ skill ต่อนะ item ว่าแบบออกอะไรบ้างนะฮะในเกมเมื่อกี้ save รูปก่อน save รูปก่อน ไปดิ ไปหน้า save รูปดิ แชร์ Facebook เหรอ ไม่ต้อง โอ้ได้ MVP อ่ะ ไปทำไงให้ไปถึงหน้าแบบหล่อๆ นี่อวดเพื่อนอวดเพื่อน แน่ หน้านี้ไง save ลงมือถือ save ยัง บันทึกรูปสำเร็จแล้ว โอเค เซฟี่นะครับ อันนี้พูดดังไม่ได้ครับทำงาน <laughs> อัดที่ทำงานนะฮะ มาที่ item นะครับของเซฟิสนะ จะให้ดูว่าออกอะไรบ้าง แล้วจะอธิบายฟังด้วยว่าแบบทำไมถึงออก item ชิ้นนี้ ก็เซฟิสอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ เราไม่มี ไหนเอ่ย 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 เฮ้ย ไหนวะ อ๋อ อยู่บน นี่ครับ item นี้พี่ออกนะ ชิ้นแรกนี่ขวานะ ขวานะ จะได้มีเลือดเยอะๆ แล้วก็ smite มีประโยชน์นะฮะ จอเกาะครับ เพราะว่าเวลาแทงอ่ะ มันจะจอเกาะด้วย มุรามาสะ เพราะว่ามันเป็นจอเกาะเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอมาตะด้วยนะฮะ ออกเฮียวงาเอท เพราะว่าเวลาตีศัตรู ศัตรูจะได้แบบเคลื่อนที่ช้า แล้วก็เราอ่ะจะวิ่งเร็วขึ้น เอาไว้หนีได้ด้วย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะฮะ ไกอาสแตนดาร์ดครับ item คู่ใจของพี่นะฮะ ไม่ว่าเล่นตัวไหนก็ออก เพราะว่าเวลาโดนตีเลือดมันจะเด้ง แค่นั้นเอง จบ ชิลๆ ไม่จำเป็นต้องออกของ damage เยอะฮะ ออกของ damage แค่2ชิ้น อันนี้มันเพิ่มทั้งเลือดทั้ง damage เอ้ย ทั้งป้องกันด้วยนะครับ ไม่เพิ่ม damage แต่ว่าทำให้เราถึกนั่นเอง โอเค ไอ้ตรง Quick Chat นะครับ ครั้งที่แล้วมีคนมาถามว่า เอ้ย ปรับยังไงอะไรอย่างงี้ ก็กดที่ Quick Chat นะฮะ ตรงหน้าปรับ item นี่แหละ กด Quick Chat กดแก้ไขนะครับ จะเอาไหนเข้ามาบ้างก็แล้วแต่เลย ตามนั้นนะ เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ